กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปในวันนี้เราก็มาอยู่กับช่วง Roblox S T N News กันอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่เรานั้นจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Survive the Night กันนั่นเอง ก็สำหรับอัปเดต patch ของ Survive the Night ใน patch นี้นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชั่น สามจุดศูนย์จุดหก นะครับ ซึ่งอัปเดต patch เนี้ยก็เป็นอัปเดตเล็กๆครับ ไม่ถือว่ามีอะไรเพิ่มมาเยอะแยะมากมายครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเอ่อ Store tab อันใหม่ แล้วก็มี perk ใหม่ แล้วก็ skin gear skin เอ่อ slasher ใหม่ซะมากกว่านะครับ แล้วก็มีตัว ghost ตัวใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ โอเค ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนี่ก็ช่วยกันกดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นได้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค ไปดูคลิปนี้กันเลย มาที่อัปเดตแรกครับ มี Store tab อันใหม่เพิ่มเข้ามา หนึ่ง Store tab ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ Store tab Bundles นะครับ โดย Store tab Bundle เนี่ย ของส่วนใหญ่ที่มันขายอยู่ใน Store tab นี้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็น perk นะครับ แต่ว่าสัญลักษณ์หน้าตาของ perk ใน Store tab Bundle เนี่ย ค่อนข้างที่จะแตกต่างจาก perk อันอื่นนะครับ ตรงที่หน้าตาของมันจะเป็นแบบครึ่งนึงเป็นกระเป๋า ครึ่งนึงเป็นฟันเฟืองอะไรประมาณนี้ครับ โดยความสามารถของ perk ใน Store tab Bundle เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คือเอ่อมันจะมีความใกล้เคียงกับ perk ของ Murch นะครับ ตรงที่เอ่อถ้าเกิดเราอะใช้คู่กับเกียร์อันนี้ เราอะจะได้เอ่อความสามารถพิเศษให้กับเกียร์เกียร์นั้นไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นที่ท่านเห็นด้านหน้าเนี่ยครับ ก็คือเอ่อ perk อันเนี้ยใช้คู่กับ shotgun ซึ่งความสามารถที่มันจะให้ก็คือจะทำให้เรานั้นยิงได้สี่นัดนะครับ ซึ่งมันจะไม่มี cooldown ครับ ก็คือสี่นัดในหนึ่งเกมมีความคุ้มค่าเป็นอย่างมากครับ ดังนั้นเนี่ยต้องใช้ให้คุ้มนะครับ โดยราคาของ perk ใน Store tab Bundle เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในหลักเออ สองพัน พี ไอ ไอ นะครับ ถือว่าโคตรแพงมากๆเลย คือถ้าเกิดใครที่แบบมีตังค์หน่อยหรือว่าฟาร์มมาเยอะเนี่ย ก็น่าจะซื้อได้นะครับ ส่วนตัวผมเองยังไม่ได้ฟาร์มเลย ช่วงนี้ไม่ได้ฟาร์ม เดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จกะว่าจะไปฟาร์มสักหน่อยนะครับ โดย perk ที่มันมาขายอยู่ใน Store tab Bundle เนี่ย ตอนนี้มีแค่สี่ perk อยู่นะครับ คาดว่าในอนาคตมันอาจจะมีเพิ่มมาอีกนะครับ ใครจะไปรู้ ก็ถ้าเกิดใครสนใจของใน Store tab อันใหม่เนี่ยครับ ก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับ อัปเดตต่อมาครับ มี perk ใหม่เพิ่มเข้ามา ห้า perk ด้วยกันนะครับ แล้วก็มี skin gear อันใหม่มา สี่ skin ด้วยกัน แล้วก็มีโคมไฟอันใหม่มา สามโคมไฟด้วยกัน แล้วก็มี skin เอ่อ slasher มา หนึ่ง skin แล้วก็มีผีตัวใหม่มาอีก หนึ่งตัวนะครับ อัปเดตต่อมาครับ ใน Store Tab Feature นะครับ มีของใหม่มาขาย สาม ชิ้นด้วยกันนะครับ ซึ่งมันจะมีของเก่ารวมอยู่ หนึ่ง ชิ้นด้วยกันนะครับ อันแรกเป็น Toy Teeth Trap นะครับ เป็นกับดักฟันครับ ที่เอ่อเวลาฆาตกรมาเหยียบมันก็จะงับปากมั้ง อันนี้ไม่แน่ใจ ส่วนอันที่สองเนี่ย อันนี้เป็นตัวเก่าครับ จาก patch ที่แล้วครับ นั่นก็คือตัวสนุกกี้นะครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ยเป็นโคมไฟนะครับ ชื่อว่า Teddy Bear นะครับ ใครสนใจของ สาม ชิ้นนี้ก็สามารถมาซื้อได้ครับที่ Store Tab Feature นะครับ อัปเดตต่อมาครับ ใน Store Tab Murch surplus นะครับ มีของใหม่มาขาย สาม ชิ้นด้วยกันนะครับ อันแรกเป็น Murch Goggle นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ Night Vision ที่เหมือนเขาจะเอามารีเมคใหม่ครับ ตรงที่เขาเปลี่ยนตรงไอ้เลนส์กล้องครับ จากเดิมที่แบบมันจะเป็นเลนส์สีแดง แต่เขาเปลี่ยนเป็นเลนส์สีม่วงอ่อนแทนนะครับ แล้วก็เพิ่มผ้าปิดปากมาเล็กน้อยครับ ก็สำหรับ Murch Goggle เนี่ยราคา สิบห้า โทครับ อันที่สองเป็น Dead Night Scanner ครับ ราคา สิบ โทนะครับ ก็จะเป็น perk ที่ใช้คู่กับ Murch Goggle นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับ อันที่สามเป็น Ghost ตัวใหม่ครับ ชื่อว่า Merchant นะครับ เป็นตัวละครตัวเหลี่ยมๆ แต่ว่าส่วนหัวเนี่ยเป็นหน้ากากของ Murch นะครับ ราคา ยี่สิบ โทนะครับ ใครสนใจของ สาม ชิ้นนี้ก็สามารถมาซื้อกันได้ครับที่ Store Tab Murch surplus นะครับ ต่อมาเรามาดูอัปเดต Change กันบ้างครับ และนี่ก็คืออัปเดต Change ทั้งหมดนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดครับสำหรับคลิปในวันนี้ คือข้อมูลในคลิปนี้ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่นิดนึงครับ ตรงที่อัปเดตส่วนใหญ่ใน patch นี้นะครับ มันจะเป็นอัปเดตเล็กครับ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจมากครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบยังไงอะ Store Tab อันใหม่ skin แล้วก็ skin นะครับ คือ skin เนี่ยมันมาทุกอัปเดตอยู่แล้วนะครับ คือแทบจะเป็นเรื่องปกติเลยด้วยซ้ำไปครับ เอาเป็นว่าคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดผมผิดพลาดตรงไหนและข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นอะไรกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ